นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายเสวก ประเสริฐสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและควบคุมโรค ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ ข้างห้างโลตัสสาขารังสิต ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศวันแรกที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและควบคุมโรค ภายใต้การปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน โควิด สิบเก้า เพื่อรองรับการตรวจคัดกรองประชาชน ทั้งจังหวัดปทุมธานี ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ ข้างห้างเทสโก้โลตัส สาขารังสิต ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป มีประชาชนเดินทางเข้ามาตรวจตลอดทั้งวัน นอกจากนี้จะมีชุดคัดกรองออกไปตามอำเภออื่น ตามที่ประชาชนได้ร้องเข้ามาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยเราจะนำรถเก็บเชื้อพระราชทานเข้าเก็บตัวอย่างอย่างเป็นระบบ รวมถึงมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั้งในอาคารและนอกอาคาร ก็จะมีไปพร้อมๆกัน เชื่อว่าจังหวัดปทุมธานีจะปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอน